สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ CLC และก็ Cube Entertainment นะครับในตอนนี้นั้นทางค่าย Cube Entertainment ที่รักของแฟนๆทุกคนได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่าวง CLC นั้นยุบวงอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับ ทางค่าย Cube Entertainment ค่ายต้นสังกัดของ CLC ได้ออกมาประกาศยุติวง CLC อย่างเป็นทางการ โดยได้มีการบอกกับแฟนๆ เอาไว้ว่าก่อนอื่นเลย ทางเรา Cube Entertainment อยากจะขอแสดงความขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง และเป็นการขอบคุณอย่างจริงใจต่อแฟนๆ สำหรับความรักและการสนับสนุนที่ดีมาโดยตลอดให้กับ CLC อย่างไม่มีเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เจ็ด ปี เนื่องจากกิจกรรมอย่างเป็นทางการของ CLC ในตอนนี้นั้นสิ้นสุดลงแล้ว ทาง CLC และ Cube Entertainment จะสิ้นสุดสัญญาในวันที่ หก มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง นอกจากนั้นนะครับ ทาง Cube Entertainment นั้นก็ได้ประกาศเพิ่มเติมออกมา ว่าทางค่ายนั้นจะเก็บโพสต์ต่างๆ แบบออนไลน์ของสาวๆ CLC เอาไว้เป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งเพื่อให้แฟนๆ และก็สมาชิกทุกคนนั้นได้เก็บความทรงจำที่ดีที่มีร่วมกันเอาไว้นะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าว่าสมาชิกจาก CLC นั้น คนที่ยังมีสัญญาอยู่กับทางค่ายจะเป็นยังไงต่อนะครับ อย่าง yujin ที่อยู่ในวง kep1er ตอนนี้นั้น ถ้าหากว่าหมดสัญญาของ kep1er แล้วจะกลับมาเซ็นสัญญากับทาง Cube ต่อไหมหรือว่าจะแยกออกไป รวมไปถึงสมาชิกคนอื่นๆนะครับที่ยังไม่หมดสัญญากับทาง Cube เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปกันแน่ แต่ที่แน่นอนในตอนนี้นะครับวง CLC กับ Cube Entertainment ได้จบลงแล้วนะครับทุกคนในวันที่ หก มิถุนายนนี้จะเป็นวันสิ้นสุดสัญญาของ Cube แล้วก็ CLC สำหรับแฟนๆที่ติดตาม CLC มานะครับในตอนนี้นั้นหลายๆคนเราเชื่อว่าก็คงทำใจกันได้บ้างแล้ว เนื่องจากว่าสมาชิกในวงนั้นก็มีการแยกย้ายกันออกไปแล้ว แต่ละคนก็เริ่มเดินทางเส้นใหม่ของตัวเองนะครับโดยเฉพาะ yujin ในตอนนี้นั้นก็ไปได้ดีมากๆเลยในนามของสมาชิกจาก kep1er และหลังจากที่ทาง Cube Entertainment ประกาศออกมานะครับแฟนๆที่ติดตาม CLC มาตั้งแต่แรกๆจนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนไม่น้อยเลย บางคนนะครับก็บอกว่าติดตาม CLC มานานมากๆแล้ว ดีใจมากๆที่สมาชิกทุกคนประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่าความสามารถของพวกเธอทุกคนจะสามารถประสบความสำเร็จได้เยอะกว่านี้ แต่แค่นี้ฉันก็โอเคแล้ว หลังจากนี้ไปขอให้สมาชิกทุกคนใน CLC ประสบความสำเร็จกับทางเส้นใหม่มากกว่าที่อยู่กับค่ายนี้ และก็ยังมีนะครับที่บอกว่าขอบคุณ CLC มากๆที่สร้างความสุขและเป็นพลังงานบวกให้กับพวกเรามาตลอดระยะเวลา เจ็ด ปี หลังจากนี้ไปฉันจะสนับสนุนคุณทุกอย่าง ไม่ว่าผลงานของคุณนั้นจะปล่อยออกมาในรูปแบบไหนก็ตาม คอมเมนต์ต่อไปนะครับก็บอกว่าน่าเสียดายมากๆในความสามารถของสมาชิกแต่ละคน และน่าเสียดายแทน Cube จริงๆที่ไม่สามารถต่อยอดกระแสของ CLC ได้ดีกว่านี้ ถ้าหากพวกเธออยู่ถูกค่ายและทางค่ายให้ความสนับสนุนกับพวกเธอที่ดีมากกว่านี้ ฉันเชื่อเลยว่า CLC จะไปได้ไกล มากๆและจะไม่จบอยู่เพียงเท่านี้แน่นอนอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้บอกว่านี่คือเกิร์ลกรุ๊ปที่ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งกลุ่มของทาง Cube Entertainment แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทางค่ายนั้นปฏิบัติต่อพวกเธอทุกคนได้แย่มากๆฉันหวังว่าสมาชิกที่เหลือจะไม่ต่อสัญญาและไปเริ่มทำงานหรือต่อสัญญากับค่ายอื่นที่สามารถดูแลพวกคุณได้มากกว่านี้จะคอยเป็นกำลังใจให้เสมอนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีแฟนๆที่แสดงความคิดเห็นกันว่าอยากให้สมาชิกจาก CLC ทุกคนที่เหลือตอนนี้ไม่ต่อสัญญากับทาง Cube และหลังจากที่หมดสัญญาแล้วอยากให้ทุกคนนั้นหาค่ายใหม่และเซ็นสัญญาพร้อมกันเดบิวต์เป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ไม่ต้องใช้ชื่อ CLC ก็ได้เพราะทุกคนนั้นมีชื่อเสียงและมีฐานแฟนอยู่แล้วถ้าหากพวกคุณเดบิวต์ใหม่อีกครั้งเชื่อเลยว่าแฟนๆนั้นจะต้องสนับสนุนพวกคุณมากกว่าตอนนี้ด้วยซ้ำมาเดบิวต์ใหม่ด้วยกันให้ Cube นั้นอายไปเลยเถอะนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับจากแฟนๆที่ติดตาม CLC มาหลายๆคนก็ออกมาให้กำลังใจนะครับสมาชิกจาก CLC ทุกคนและก็ยังมีนะครับแฟนๆที่อยากให้ CLC นั้นกลับมารวมตัวกันถ้าหากเดบิวต์ใหม่อีกครั้งเนี่ยก็อยากให้สาวๆทุกคนเดบิวต์ใหม่ร่วมกันทำงานร่วมกันแล้วก็ทำให้ Cube ได้เห็นไปเลยนะครับว่าพวกเธอนั้นเนี่ยไม่ได้มีความสามารถเพียงแค่เท่านี้และความนิยมของพวกเธอนั้นถ้าหากได้รับการดูแลที่ดีเนี่ยไปไกลกว่านี้แน่นอนสำหรับใครที่ติดตาม CLC มาตั้งแต่แรกจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยและที่สำคัญนะครับอย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสาวๆ CLC ทุกคนกันนะครับในตอนนี้แต่ละคนนั้นก็แยกย้ายกันไปทำงานที่ตัวเองรักเดินทางเส้นใหม่ที่ตัวเองเลือกกันแล้วอย่าง yujin ในตอนนี้ก็ยังอยู่ในวง kep1er นะครับอย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้ yujin กับการแข่งขันในรายการ Queendom รวมไปถึงสมาชิกคนอื่นๆด้วยนะครับถ้าหากมีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับสาวๆ CLC เราจะนำมาทำคลิปแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนเลยสำหรับในคลิปนี้OMK K-pop ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ